โอ้น้ำมันลงว่ะ น้ำมันลงว่ะโอ้โห เอาเลย เดี๋ยวสามแปดสิบ อันนี้สุดไปแล้วสุดแล้ว เดี๋ยวสามเก้าสิบ โอ้โอ้ เบรกเบรกเบรก รู้สึกเหมือนยางรั่วว่ะ ไม่รั่วนี่ว่ะคิดไปเอง หน้าก็ไม่ได้รั่ว ไม่รั่วนี่ว่ะโอ้ โอ้โหมือดำหมด ตายละกูเอาไป เอาเปิดช่องแล้วกันนะ โอเคนะครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวสองล้อ ทุกคนเลยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ JameKitz Rider นะครับ ก็วันนี้ผม ขโมย ขโมย ไม่ได้เรียกว่าขโมยยืมนะครับ ก็ยืม บักดำน้อยนะครับโอ้รถน้องผมเองนะครับคันนี้ เจ้าของไม่อยู่ สวมรอยออกมาขับเล่นเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ ขับมาทางเส้น เส้นไหนวะเส้นไหนไม่รู้ขับมั่วครับมาถึงไหนไม่รู้ตอนนี้เอา ก็ ก็ เอารถน้องครับมาเติมลมครับโอ้โห น้องบอกว่าขับอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่เกี่ยว โอ้ย มาเติมลมเมื่อกี้นะครับ ก็โอ้โห นึกว่าปั๊มลมพังนะครับเมื่อกี้ โอ้ที่ไหนได้สายมันรั่วนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู นะโอ้โห เอา แค่เราขับแล้วมันรู้สึกว่า มันจะแกว่งแกว่งซ้ายแกว่งขวาแกว่งแกว่งแกว่ง แกว่งหาพ่อมันอย่าง <laughs> โอ้ยเบรกบอกเลยว่าเบรกซุปเปอร์หัวทิ่มเลยนะโอ้ย แม่ มีแต่เลี้ยวอีกเอา โอ้ ก็ตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ เป็นเวลา ออกบ้านของเรา <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ก็มันร้อนนะครับกลางวัน พอดีผมอยากจะเอารถคันนี้มาลองขับตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะครับไม่ไหวร้อน แล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเสียงมันรู้สึกว่าแปลกๆเนี่ยก็ ขอกราบประทานอภัยนะฮะ เพราะว่าต้องใส่ผ้าปิดจมูกนะครับต้องใส่หมวกกันน็อกอีกนะครับโอ้ ห่อนตายฮะนี่เว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าแห้งเว้ย <laughs> อ้าย โอ้ย โอ้ย โอ้ว่ะ เดี๋ยวขออนุญาต วอร์มรถก่อนนะครับ ก็เอาจริงๆนะครับ <coughs> ผมเนี่ย เมื่อก่อนก็ขับเวฟแบบเนี้ยฮะ ตอนสมัยเรียนม.ต้นนะฮะประมาณประมาณเมื่อประมาณมสองมสามนะครับ <coughs> แต่ว่ารูปแต่ขึ้นรูปไว้แต่ว่าผมหารูปไม่เจอครับไม่ไหนไม่รู้แล้ว หายไปแล้ว What the fuck? ก็อยู่ที่เชียงรายฮะครับ เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าครับ แบบนี้แหละฮะ ไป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  นะ ก็ เมื่อก่อนก็ขับเวฟนี่แหละครับ ก็แต่งเหมือนกันนะแต่งรถ ก็ใส่ล้อเล็ก โหลดโช้คตัดโช้คโอ้สารพัดนะเมื่อก่อน ทำท่อนี่ฮะโอ้โห บอกไว้ก่อนนะท่อนี่มันต้องดังนะดังลั่นอย่างเดียวฮะ เอาแบบว่าขับไปเนี่ยพวกจำได้เลยว่ารถกูอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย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  รถติดเหงาเฮ้ยเอ้า ติดยังเนี่ย โอ้ ก็พอมามาจับคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเหมือน สิบสี่ครั้งอะ <laughs> รถผมเมื่อก่อนก็ไม่ได้ทำเครื่องนะครับ ก็เปลี่ยนใส่กรอง ใส่อะไรก็แค่นั้นนะครับ เคยใส่คลัตช์อยู่ ก็ถ้ามีโอกาสได้กลับเชียงรายก็จะไป รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไปไหนไม่ได้ครับอยู่แถวเนี้ยฮะโควิด ตังก็เริ่มบิดแล้วตอนนี้ โอ้ อ๋อกระจกเบี้ยวหมดเว้ย อ่ะเดี๋ยวเขานี้แล้วกันนะ ไป ก็ถ้าถามว่าจะเอาคันนี้ไปแต่งไหมก็แต่งไม่ได้ฮะคันนี้ ไม่ใช่รถผม <laughs> ถ้าเป็นรถผมมันป่านนี้ไม่เหลือแล้วล้อเล็กไปแล้วฮะ <laughs> โอ้โอ้ย โอ้รถเยอะไปหน่อยฮะแต่ว่าจะมาตอนกลางวันก็รู้สึกว่ามันจะ กลางวันก็ร้อนเกินไปครับ เออ เออ โอ้โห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  เออเออ แต่อย่างล้ำเหลือเฮ้ยฮะ ก็คือว่า ถ้าเป็นเวฟผมคันนั้นนะครับ ผมอยากได้มาทำมากเลยแต่ว่า ไม่รู้ว่าเล่มมันไปไหนแล้วไม่รู้ครับกลายเป็นรถเถื่อนไปแล้ว ใบขับขี่เออไม่ใช่ใบขับขี่ดิ ไอ้พรบ ไม่รู้ว่าขาดนานตั้งแต่ปีไหนแล้วก็ไม่รู้ ตอนนี้ปีสองพันสองพันเท่าไหร่พันยี่สิบแล้ว โอ้ย สงสัยตั้งแต่ปี นู่นละมั้ง สองพันสิบห้าแล้วละมั้ง โอ้ สองพันสิบเอ็ด สิบสองนั่นแหละผมว่า What the fuck? เอา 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 หามึง เอาบ่ะเลี้ยวซ้ายบ่ะ เออ เออ เออขอโทษเออ ไปฮะไป เกียร์สามครับไป ดูเลยไป ไป ไปเลย ไปเลย เกียร์สามแปดสิบ อันนี้สุดไปแล้วสุดแล้ว เกียร์สามเก้าสิบ โอ้โห โอ้ย โอ้ว่า แม่ เดิมเดิมว่ะ อันนี้จะเป็นระบบหัวฉีดแต่ที่ผมรถผมเนี่ยที่บ้านเนี่ย <coughs> มันจะเป็นระบบ เป็นคาบูอยู่ฮะ
Okay.
โอ้คาบูพังหมดแล้วผมคาบูเดิม หาภาพไม่เจอถ้าหาให้เจอเนี่ยจะให้ขึ้นรูปให้ดูอยู่ ก็สมัยก่อนก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนั่นแหละครับขับเวฟ แล้วก็ มีความชอบบิ๊กไบค์ฮะ พอมีความชอบบิ๊กไบค์ปุ๊บก็เริ่ม ทำงานเก็บตังค์นะเดี๋ยวยังไงประวัติผมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับรถผมอ่ะเรื่องค่างวดหรือว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ พี่เก็บเงินยังไง อ่า ออกรถอายุเท่าไหร่ แต่แต่สำหรับพวกนี้มันจะ เขาก็จะทำกันใน YouTube เยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำในสไตล์ของผมนี่แหละ เฮ้ย เอา เอา ผมก็ว่าอยู่ฮะเมื่อกี้ผมจะไปเส้นนั้นแล้ว ผมเห็นรถไอ้แล้วโอ้ โอ้โอ้เอาเอาแม่มึงเอาเอาแม่มึง ผมจะไปแล้วนะฮะเส้นเมื่อกี้ เห็นไฟไซเรนก็เลยอ๋อทำแม่ทำแม่ไม่เอาไปไปดีกว่า <laughs> เป็นคนกลัวไฟไซเรนฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น พระอินทร์พระอินทร์ราชา นะ นั่นมาอีกแล้วพุ่นพุ่นเฮ้ย เออ พอรถชนนะฮะเมื่อกี้ ก็อย่างที่บอกนะครับก็ ไอเขตชุมชนก็อย่าขับไวนะอย่างผมก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเหมือนกันนะ ก็ ต้องระมัดระวังนะดูแลสุขภาพกันครับ เราถึงไหนแล้วเมื่อกี้ อ๋อเออ ก็ พูดถึงเรื่องไอ เรื่องรถผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ต่างหากนะครับ ก็ก็เดี๋ยวเขาชมดูแล้วกันนะครับผมก็น่าจะรีวิวในบ้านนั่นแหละครับไม่อยากออกมาไหนแล้ว ก็ผมจะทำ คลิปแยกเหมือนที่บอกไปนะครับเรื่องค่าค่างวดเท่าไรส่งกี่ปีดาวเท่าไร แล้วก็ ไอ ผมฐานเงินเดือนยังไงนะครับผมทำงานอะไร นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ
Okay.
พอคลิปนี้ก็มาขับรถเล่นครับ ขับปักเวฟปักเวฟ ปักดำน้อยฮะ โอ้อันนี้ก็อีกคันหนึ่งฮะเดี๋ยวรถน้องผมมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ เฮ้ยครับ <coughs> ก็ ถ้าเอาเอาจริงๆนะรถ รถมอไซค์ที่ผมอยู่ตอนนี้ที่ผมมีตอนนี้ก็มี บักปันปันนะฮะบักปันปันก็คือ ไอ้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ที่ผมขับนั่นแหละครับ ก็มีคันนั้นคันหนึ่ง อันนั้นคือรถผมเลยนะครับแล้วก็มีคันนี้ครับของน้องครับบักดำน้อย แล้วก็ แล้วก็มันจะมีโอ้ย แล้วก็มี ไอ้รถ มีโอฮะ มีโอนะของแม่ครับมันจะมีมีโออีกคันนึงนะถ้าสังเกตดีๆในบ้านผมจะรถอยู่รถมอเตอร์ไซค์อยู่สามคันครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าลองเอามีโอมามีโอแม่มาขับเล่น <laughs> ยังไงก็ช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ ก็ใส่แมสใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ ใส่ขับมอขับมอทรงมอไซค์ก็ต้องใส่นะ ขณะผมขับผมก็ต้องต้องใส่เลยนะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาไป เอาไป เอาไป